คลิปนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นทำความรู้จักกระดูกประเภทต่างๆในร่างกายนะคะ กระดูกเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกัน ดูจากในรูปนี้เลยนะคะ มีอันนี้ หนึ่ง อันนี้ สอง อันนี้ สาม อันนี้ สี่ แล้วก็อันนี้ ห้า นะคะ เป็น ห้า ประเภทด้วยกัน แต่ในคลิปนี้ครูอาจจะไม่ได้อธิบายเรียงตามเลขตามนี้นะ แต่ว่าให้รู้ไว้ก่อนว่ามันมีอยู่ทั้งหมด ห้า ลักษณะด้วยกัน มีแบบยาวๆอย่างนี้ มีแบบอะไรก็ไม่รู้ เป็น เป็นเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ มีเป็นแบบโครงคล้ายๆแบบนี้นะคะ มีอันที่แบบเป็นลักษณะที่บ่งบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรยังไง <laughs> อธิบายไม่ได้เหมือนแมงกะพรุนอย่างนี้เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นก้อนๆอย่างนี้นะ โอเค เรามาทำความรู้จัก สาม ประเภทแรกกันก่อนนะคะ โอเค ชื่อหัวข้อในอันนี้คือ different types of bone นะคะ ก็คือ bone ก็คือกระดูก กระดูกแต่ละประเภทนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก สาม อันแรกนะคะ อันที่หนึ่งเลยค่ะ long bone นะ long bone ก็คือกระดูกท่อนยาวนั่นเอง คืออันนี้นะคะ โอเค ทีนี้ long bone เนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงนะคะ อันแรกเลย produce large movement ก็คือ ทำหน้าที่ผลิตการเคลื่อนไหวที่มีขนาดใหญ่นะคะ เช่น วิ่ง ก้าวขา กระโดดนะคะ หรือทำอะไรก็ตามซึ่งมีลักษณะที่จะต้องเคลื่อนไหวร่างกายมากๆนั่นเอง เขาเรียกว่า large movement นั่นเอง อันต่อไปกระดูกท่อนยาวก็คือ long and cylindrical with growth heads หรือ epiphysis at either end นะคะ ก็คือมีลักษณะยาวเนาะ ยาว long bone ก็ต้องยาวอยู่แล้ว cylindrical cylindrical แปลว่ามันกลวงกลวงนะ มีลักษณะกลวงอยู่ข้างในนะคะ ในกระดูกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันแข็งทึบไปหมดเลย ข้างในนี้มีอะไรอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะคะ แล้วก็มี growth heads นะคะ growth แปลว่าเจริญเติบโตเนาะ ส่วนคำว่า head ก็คือหัว ก็คือพูดง่ายๆส่วนหัวตรงเนี้ยมันงอกออกมา เขาเรียกว่า growth head นะคะ หรือภาษาทางการเขาเรียกว่า epiphysis ก็ได้นะคะ มีสองชื่อจะเรียก growth head ก็ได้ epiphysis ก็ได้นะคะ ซึ่งอยู่ที่ either end ก็คืออยู่ที่ ตรงสุดขอบทั้งสองด้านนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ outer layer is hard compact bone outer layer outer แปลว่าด้านนอกนะคะ layer ก็คือชั้น ชั้นนอกของกระดูกเนี่ยนะคะ มันก็จะมีลักษณะแข็ง hard แปลว่าแข็งเนาะ compact bone compact ก็แปลว่าแข็งแรงนั่นเองนะคะ แน่นอนอลองนึกถึงกระดูกวัวกระดูกหมูกระดูกไก่อย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างอะไรเขาเรียกว่า compact bone เนาะ เช่นกันค่ะ ทีนี้ถัดไป inner is spongy cancellous bone นะคะ ก็คือด้านใน ทีนี้ถ้าอยู่ด้านในจะเป็นลักษณะ spongy sponge แปลว่ามีลักษณะเหมือนฟองน้ำนะ ก็คือคล้ายๆกับว่ามันดูดซับความชื้นน้ำหรือว่าของเหลวได้นั่นเองนะคะ sponge นั่นเอง เหมือนเวลาเคยเห็นฟองน้ำล้างจานใช่ไหมคะ ฟองน้ำล้างจานเนี่ยมันจะมีลักษณะยืดหยุ่นแล้วก็สามารถดูดซับน้ำได้ ข้างในกระดูกเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ชื่อของ spongy bone ก็คือเรียกว่า cancellous bone ก็ได้เนาะ cancellous ก็คือเหมือนมันมีลักษณะเป็นรูพรุนนั่นเองนะ เป็นรูพรุน เนี่ยแบบเป็นสมมติว่าเป็นแท่งๆอย่างนี้แล้วก็เป็นเป็นเป็นพรุนอย่างนี้นะแล้วมันก็ไม่ได้แข็งคือเอ่อเอ่อข้างในเนี่ยจะเป็นลักษณะอ่อนนุ่มแข็งแล้วเป็นฟองน้ำแต่ข้างนอกก็เอ้ยไม่ใช่ข้างในจะเป็นอ่อนนุ่มนะคะแล้วก็เป็นฟองน้ำข้างนอกจะเป็นลักษณะแข็งนั่นเองนะคะให้จำคำว่า compact แปลว่าแข็ง cancellous แปลว่าเป็นรูพรุนเป็นฟองน้ำนะคะอ่าทีนี้ตัวอย่างนะคะ example ของกระดูกลักษณะนี้ก็คือ femur แน่นอนกระดูกขาท่อนบนใช่ไหมคะ femur เนาะตัวนี้ใช่ไหม femur เนาะแล้วก็ humerus humerus ก็คือท่อนแขนท่อนบนเห็นไหมคะเนี่ยก็คือกระดูกท่อนยาวนะคะรวมไปถึง phalanges คำนี้ phalanges แปลว่ากระดูกนิ้วมือนะคะลองดูนิ้วมือของมนุษย์เรามันก็เป็นกระดูกท่อนยาวแบบนี้เหมือนกันนะคะก็ถือว่าเป็น long bone เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็คือประเภทที่หนึ่ง long bone นะคะกระดูกยาวถัดไปค่ะตรงกันข้ามกับ long ก็คือ short นะคะ short bone ก็คือกระดูกชิ้นที่มันสั้นลงมานะคะมีลักษณะสั้นๆนะคะทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้สั้นเป็นแบบไซส์ยาวยาวกับสั้นที่เป็นแนวตรงแต่ว่าลักษณะของมันจะเป็น cube shape นะคะ cube cube ตรงนี้นะคะ cube แปลว่าเป็นลักษณะเป็นลูกบาศก์เป็นอย่างเงี้ยนะคะเป็นทรงลูกบาศก์ประมาณนี้นะคะเป็น cube เหมือนคล้ายๆแบบน้ำแข็งก้อนประมาณนั้นนะนะเขาเรียกว่า cube shape นะคะเป็นอันเล็กๆเล็กๆนะคะลักษณะของมันคือ produce smaller movement ก็คืออทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่มีขนาดเล็กลงนะคะอาจจะไม่ใช่กระโดดแต่อาจจะเป็นเหมือนการเคลื่อนไหวนิ้วมืออะไรประมาณนี้นะคะนะลองลองลองกำมือไปด้วยในระหว่างที่ฟังครูนะเนี่ยตรงที่เรากำลังขยับอยู่นั่นแหละมันมีการเคลื่อนไหวของ small bone เกิดขึ้นนะคะตัวอย่างนะคะ example ก็คือ carpals and tarsals นะคะ carpal กับ tarsal นะก็คือเป็นกระดูกนิ้วมือนะข้อมือกระดูกข้อมือข้อมือคือ carpal นะกระดูกข้อมือส่วน tarsal ก็คือข้อเท้านั่นเองนะคะตรงบริเวณข้อนั่นเองนะก็คือเป็นกระดูกนะคะชิ้นเล็กนั่นเองนะประมาณนี้เห็นไหมคะนี่ก็คือกระดูกข้อเล็กๆเล็กๆเล็กๆตรงนี้นะคะต่อไปค่ะประเภทที่สามคือ flat bone flat bone นะคะคำว่า flat แปลว่าแบนก็คือกระดูกแบนแบนในที่นี้ก็คือคิดง่ายๆมันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นก้อนๆไม่ได้เป็นแท่งๆมันเป็นเหมือนกระดาษเป็นแบนๆลักษณะแต่มันไม่ได้แบนเรียบเหมือนกระดาษประมาณนั้นนะแต่หน้ามันจะแบนนะคะโอเคหน้าที่ของมันคือ protect internal organs นะคะ protect แปลว่าป้องกันเนาะเคยเรียนมาแล้ว organs แปลว่าอวัยวะนะคะส่วนคำว่า internal แปลว่าภายในก็คือปกป้องอวัยวะที่อยู่ข้างในนั่นเองนะคะอ่ะ example ยกตัวอย่างเช่น skull นะคะก็คือเอ่อกระโหลกนั่นเอง skull หรือ cranium ใช่ไหมคะก็คือตัวนี้แหละนะ flat bone นะคะนี่นี่ตรงนี้เห็นไหม flat bone นะ skull ก็ได้ ribs ก็ได้ ribs ก็คือตรงนี้นะคะก็คือตรงที่มันเป็นเอ่อ ซี่โครงนะคะ มันก็จะปกป้องอวัยวะภายในใช่ไหมคะ scapula scapula ก็คือไอ้กระดูกสะบักตรงนี้ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นกระดูกแผ่นเดียวปกป้องอวัยวะภายในจากด้านหลังนะคะ sternum ก็คือนี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือกระดูกยอดอกใช่ไหมคะ pelvis เขียนผิดอีกแล้ว pelvis ก็คือกระดูกนี้นะกระดูกเชิงกรานนะคะ ตรงนี้ pelvis นะคะ แล้วก็ girdle girdle ก็คือกระดูกที่อยู่บริเวณตรงเชิงกรานนี่เหมือนกันนะคะ เนี่ยคล้ายๆบริเวณนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็คือ สาม ประเภทแรกนะคะของกระดูกก็คือกระดูกยาว long bone นะคะ produce large movement นะคะ short bone produce smaller movement แล้วก็ flat bone ก็คือ protect internal organ ปกป้องอวัยวะภายในนะคะ เรายังเหลืออีก สอง ประเภทนะคะ ติดตามคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ